อ่ะพันคะวันนี้มา
อ่าค่ะ
โอเคอ่ะพันคะวันนี้มาร่วมงานราตรีเบิกฟ้าอ่ะเป็นไงบ้างนำอะไรมา
จ้า ค่ะก็วันนี้คือตั้งใจมาเอ่อร้องเพลงให้ฟังค่ะก็จะมีเพลงของตัวเองแล้วก็มีเพลงคู่กับพี่พลพลด้วยหนึ่งเพลง
แป๊บนึง เออ อืม
มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ
เป็นไงคะ วันนี้มาเจอพี่รับพลคนอีกแล้วมาร่วมมาลองด้วยกัน
ปกติจะเจอแกบ่อยอยู่แล้วค่ะแล้วก็อ่ะพอดีแบบพอมาเจอกันก็เออโอเคสบายใจได้ร้องด้วยกันเพราะว่าเราคุ้นเคยกันอยู่แล้ว
อืม อืมช่วงนี้เดินสายร้องร้องเพลงบ่อยขึ้นไหมครับพี่พันธุ์
อ่ามีมีเรื่อยๆค่ะเพิ่งกลับมาจากหัวหินก็มานี่ต่อก็มีงานเรื่อยๆค่ะเพราะว่าเอ่อมันก็จะเป็นแบบงานในผับในบาร์งาน
อืม
ตามแบบงานกลางคืนอ่ะส่วนใหญ่เป็นงานผับบาร์มากกว่า
อืมก็ยังไม่ได้ทิ้งผลการร้องเพลง
ใช่ใช่
อ่ะเดี๋ยวจะมีเพลงใหม่
เพลงใหม่เออ
ใช่ใช่ เอ่อจะมีซิงเกิลใหม่น่าจะประมาณ ไม่เกินน่าจะเดือนหน้า
ค่ะ
น่าจะได้ฟังกันค่ะเพราะว่าถ่าย เอ็ม วี อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละเหลือแค่อ่าตัดต่ออะไรนิดๆหน่อยๆก็เรียบร้อยแล้ว
อืม
ก็ยังคงเป็นแนวพี่พั้นช์เหมือนเดิมนะคะหรือแบบเปลี่ยนเปลี่ยนแนวชิงลุคอะไรแบบ
ใช่ เอ่ม มันก็เป็นเป็นเป็นเพลงแนวแบบฟังช้าๆสบายๆเหมือนเดิมค่ะแล้วก็อาจจะมีแบบ
อืม
มีความทันสมัยขึ้นมานิดนึงของดนตรีอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมอืมเราจะได้ฟังกันเมื่อไหร่
น่าจะเดือนหน้า
เดือนหน้าเลย
ตอนนี้ทำไปกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ใช่ค่ะ โอ้ยจริงๆก็แปดสิบแล้วนะแปดสิบแล้วค่ะเหลือแค่ทำสีภาพแล้วก็ตัดต่ออะไรนิดนึงก็ได้แล้วเพราะว่าตอนนี้มันเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว
เออจริง เราคาดหวังกับการทำเพลงยุคนี้ยังไงบ้างพี่พันธุ์
เออความจริงไม่ได้คาดหวังมาตั้งนานแล้วนะคือเหมือน <laughs> เหมือนเออมีเพลงมีให้เราร้องเราก็เออเราก็ดีใจแล้วเราก็ได้ร้องเพลงใหม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนั้นก็เป็นเหมือนกับเป็นกำไร
<laughs> อืม
ของเราแล้วกันว่าคนจะชอบหรือไม่ชอบมันก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าเราไม่ได้คาดหวังว่ามันจะแบบเปรี้ยงป้างอะไรตั้งนานแล้วอะค่ะ
อืม อืม
พี่พันธุ์อีกอย่างหนึ่งเรื่องหนึ่งก็คือพี่เจเรืองศักดิ์ก่อนอันนี้เขาโพสต์ว่าแบบเด็กเขามาถ่ายรูปเหมือน gen คนละ gen มาถ่ายรูปแล้วแบบไปฝากพ่อกับแม่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
ตัวพี่พันธุ์เองเป็นยังไงบ้างเคยโดนหรือ
โดนไหม
ก็มีหลายรูปแบบค่ะ มีบอกอุ้ยเนี่ยเออแม่หนูชอบพี่มากเลย
เออ
เออเออ
เพราะแม่เขาก็จะรุ่นรุ่นเดียวกับเราแหละ เออ แล้วก็
<laughs> ตัวแค่ไหนฮะตัวแค่ไหนได้มามา
ต้นลูกแต่
ลูกก็จะประมาณแบบยี่สิบแล้วอะไรอย่างนี้
โอ้โห
แบบเหมือนมีลูกตั้งแต่แบบยังวัยรุ่นอะไรอย่าง
เออ อ่า
เออเออ
นี้อ่าค่ะ
อ่าอ่า อ่าเออ
แล้วก็เนี่ยหนูได้ฟังเพลงพี่ตั้งแต่เด็กๆเพราะว่าแม่เปิดบ่อยอะไรอย่างนี้
<laughs>
<laughs>
อ่า
หรอ
แล้วก็จะมีแบบ เออประมาณอย่างเงี้ย แต่ก็จะแบบเราก็จะแบบอุ้ยแล้วเป็นขำ
เออไม่ได้มี feel อะไร
เออเออ
ๆ อ๋อไม่
เนาะพี่พันธุ์เนาะ
ไม่มี feel เจ็บจี๊ดเจ็บโอ้โหแบบเด็กน้อยแบบ
ไม่ค่ะไม่ไม่
gen นี้มาถามฉัน feel นี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่เราเป็นมันขำๆมากกว่า
อืม
โดนบ่อยไหมคะตัวพี่พันธุ์เอง
บ่อยไหมก็มีบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เรารับพันไปเล่นในผับในบาร์เนี่ยมันจะเป็นรุ่นรุ่นพันละ
เพราะว่า
เออเออ
มันจะเป็นรุ่นรุ่นเดียวกันแล้วแล้วมันถ้าแบบถ้าอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
เออถ้าพอเรายกมองย้อนกลับไปเราคิดว่าการทำงานของเรามันอุ้ยแป๊บแป๊บเดียวมันก็นานมากเลยอะไร
อืม ยาวนานไหมยาวนานมาก
ก็ยี่สิบปีได้แล้วค่ะตั้งแต่ออกชุดแรก
อืม
เก้าศูนย์ไง
ตอนอายุยี่สิบอะ จำได้ว่าตอนอายุยี่สิบตอนนี้ก็สี่
เออ
สี่สิบมันก็ยี่สิบพอดีเป๊ะ
เออ
อืม แล้วก็อาศัยดูแลตัวเองเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จนทุกวันนี้ อืมแต่ความสวยก็ไม่
จริง
เออแต่เขาบอกว่าเหมือนเดิมเลย
เปลี่ยนพี่พันธุ์ยังเหมือนเดิม
มันมีเทคโนโลยีอะไรเยอะแยะมากมายเข้ามา
เออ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 
<laughs> เออเออ
ช่วยทำให้คนสมัยนี้แบบว่ามัน
เออ
เออ
ดูแบบว่าเด็กลงแล้วก็แบบว่าก็หันมาดูแลตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ไม่ใช่เพราะว่ามีความรักใช่ไหมมันเลยทำให้เราสดใสมาก
ไม่ปล่อยไม่ปล่อย ไม่เกี่ยวเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว จริงๆอ่ะเป็นคนที่ซีเรียสเกี่ยวกับเรื่องแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
<laughs>
เอ่อหน้าตาหมายถึงแบบว่าผิวผิวหน้าอะไรแบบเนี้ยเป็นตั้งแต่เด็กๆ
อืม
อยากให้สตาร์ฟไว้แบบยังไงอย่างนั้นไหม
แล้วค่ะ อ่าใช่คือเป็นคนที่ถ้าไม่แต่งหน้าขอให้หน้าเนียนใส
อ่าอืม
อะไรอย่างเงี้ยเพราะเป็นคนที่ชอบแต่งหน้าเยอะ
ก็แสดงว่าพอนวัต
หลายคนเขากลัวหน้าสดพี่พันธุ์กลัวไหมคะ
อันเนี้ยไม่กลัว
อ่
เออ
ก็คือเหมือน
คนหน้า
ใช่
า
สดก็สวยอยู่ดี
ไม่ใช่
เออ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 
ไม่ใช่
<laughs> ก็เลยไม่
เออ
คือเราเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราดูแลตัวเองมานานแล้วอ่ะ
กลัว อ่
อือหือ
เออหน้าสดเราก็เลยรู้สึกว่าเรามั่นใจอะไรอย่างเงี้
า อืม
เออ
ยค่ะเออ
อย่างนวัตกรรมใหม่เข้ามาเราก็ไปลองทุกนวัตกรรมทุกวัต
เราก็ ถ้ามันอะไรที่มันแบบรู้สึกว่ามันมันเยอะไป
อืม
เราก็ไม่กล้าแต่ถ้าอะไรที่มันแบบว่าพอดีอ่ะแบบว่าอะอย่างโบท็อกเนี่ยมันเป็นแบบพื้นฐานอ่าริ้วรอยมันต้องมีอยู่แล้วใช่ใช่ค่ะมันก็อาจจะต้องมีบ้างแล้วก็อ่ะอะไรเขาเรียกว่าอะไรว่าพวก
<laughs> เออ อ่าต้องมีบ้าง
Thermage พวก
อ่า
โอ
อะไรอะอะไรต่างๆที่มันยกกระชับอะไรแบบเนี้ยอ่ะอันนั้นอ่ะเรา
้
ก็คือไม่ปฏิเสธว่าฉันก็ฉันก็ทำเหมือนกันเออ
จะทำ ชอบเราชอบทำเพราะว่า
อืม
เราอยากให้ตัวเองแบบว่าดูดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
เออจริงๆเราเคยไปวัดอายุผิวไหมครับพี่พันธุ์แบบว่า
เคยเคยแต่ว่าอันนั้นวัดของ เป็นครีมอะไรสักยี่ห้อหนึ่ง
เออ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 เขาบอกว่าเราอายุเท่าไหร่
เออเออ
อายุอายุผิวประมาณยี่สิบหก
เอ
เอ
เ
อ
อโอเค
ออแต่ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ
<laughs> ก็พอได้อยู่เนาะ
เออ
ไม่อันนี้
เครื่องอาจจะขัดข้อง
เออเออเออ
เอออันนี้วัดตอนไหนพี่พันธุ์
ก็ได้ ว่าว่าปีที่แล้วกับเพื่อนก็ไปขำๆกับเพื่อนเพราะว่าเราไปซื้อครีมเขาไงแล้วก็อยากลองหน้าเข้าไปในนั้นอ่ะแล้วก็เลยเออโอเค
โอ้ อืมอืมอืม อืม <laughs> เออ
ก็หายแบบ สิ่งที่ฉันดูแลมาอ่ะเขาบอกขนาดนี้ก็
เออมันก็ใช้อ่ามันก็ช่วยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เป็น
อ่า
อืม
คนทาผิวทาครีม ทาอะไรมาตั้งแต่อยู่มหนึ่งแล้วอะ
เออ
เป็น
อืม
เออ
คนที่แบบว่าชอบทำอะไรแบบเนี้ยมาตั้งแต่เด็กๆแล้วจำได้ตั้งแต่จำได้เลย
อืม
อ่ะพี่พันธุ์ล่าสุดวาเลนไทน์เป็นยังไงบ้างคะวาเลนไทน์
ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาคุณวรการยังไงบ้างคะ
ก็โอเค
moment ยังไงบ้างมี moment ยังไงบ้าง
ก็มีดอกไม้อะไรแบบนี้ค่ะก็โอเคแล้วก็แบบเราก็
เออ
happy ดีใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ดอกไม้
อ่า อืมความรักครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อืม
ความรักครั้งนี้มันก็มีคุยคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราไม่ได้แบบว่าโฟกัสอะไรมากเพราะว่าเราก็แบบ
<laughs> อืม
เออเราก็อยู่อย่างนี้เราก็ happy ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้ามันดีๆมันก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ดีก็ค่อยค่อยดูไปเรื่อยๆอะไรอย่าง
อืม
เออ
เงี้ย
ก่อนที่จะไปเรื่องความรักเอาเรื่องวาเลนไทน์นี้ก่อนหลายคนก็บอกแบบเจ้าจากโฟแบบเรียกว่าดอกกุหลาบ
อืม
เขาโฟกัสของที่อยู่ในกล่องที่พี่วันลง
เออ
อ๋อ
เป็นยังไงบ้าง
มาพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เอ้ย
เออเออเออ
มันก็คือมันก็ก็เป็น moment ดีๆอะค่ะที่แบบทำให้เรารู้สึกว่าเออก็เหมือนแบบ
อืม
อ่าได้รับความใส่ใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
happy อะไรอย่างเงี้ย
หลายคนบอกอิจฉามากเลยอยากเป็นพัน
โอ้โหมีคนได้เยอะแยะมากกว่านี้อีก
แต่มันไม่ใช่ไงมันมีอย่างอื่
เออเออ
<laughs> อันนี้เหมือนกับว่าเราเป็นเราเป็นเหมือนกับว่าแค่เขาเรียกว่าไงอะ
นให้พี่ด้วย
เหมือนกับเราเก็บไว้แบบเอาไว้ดูว่าเฮ้ยความทรงจำเฮ้ยเคยได้นะอะไรอย่างงี้เออเฉย
อ่า
มูลค่าล่ะครับหลายคนก็แบบ
ๆ
ข้าง
โฟกัสว่าแบบ
เขาไม่ได้ไม่ไม่ได้บอก
ในโมโห <laughs>
มีแฟนๆเข้ามาแซวเยอะไหมคะพี่พันธุ์พอเราโพสต์รูปนี้ไป
ไม่ค่อยมีนะเขาก็จะแบบว่ายิ้มยิ้มแล้วก็แบบเป็นแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยก็จะแค่แบบว่าอุ้ยอยากได้มั่งจังอุ้ยดีใจด้วยนะคะอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าไม่ได้แบบอะไร
เออ อืมเราไม่ได้มี request ของเองใช่ไหมครับพี่พันธุ์
ไม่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 ค่ะไม่ไม่กล้าไม่เคย
มันมีมันมีบางคนบอกว่ามีข่าวดีหรือเปล่าเพราะ
<laughs>
ให้ก็ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เห็นมีแหวนเพชรด้วย
เออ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 
เออมีแหวน
มีแหวน
ข่าวดีหรือเปล่ามีข่าวดีหรือเปล่าเพราะมีแหวน
อ๋อไม่อันนั้นมันเป็นเหมือนอ c เซสซอรี่มากกว่ามันไม่ได้แบบว่าเป็น
อืม
แล้วใส่มาไหมคะ
อะไร
ใส่มาไหมครับวันนี้
ใส่มาไหม
ไม่เป็นแฟชั่น เป็นแหวนแฟชั่น
<laughs> เดี๋ยวเริ่มเริ่มเริ่ม
พกไปเก็บไว้ที่บ้าน
ถ้าร้องเพลงก็เป็นแฟชั่นอะไรอย่าง
อ่
เอ
เงี้ย
อเขาบอกหลายคนก็บอกว่าวาเลนไทน์จัดใหญ่ขนาดนี้แบบเทศกาลต่อๆไปอาจจะต้องแบบ
า
อาจจะลดลง
ว้าว <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่คนอาจจะคาดหวังเทศกาลต่อ
อาจจะแบบ
เอาไม่คาดหวังเลย
ไปพี่มัน
เพิ่มพูนอีกไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็คืออยากคาดหวังเลย
ไม่คาดหวังดีกว่าค่ะ
อ่า
อ๋อ
<laughs> ถ้าเป็นเป็นไป
อืมแต่ตอนนี้ก็คือ
อืม
happy ดี
ก็โอเคดีค่ะ
แล้วครั้งนี้มันอยู่ใจมันยังไงบ้างคะตอนเนี้ย
มันไม่ไม่ได้ถึงขนาดแบบนั้นนะก็ก็รู้สึกว่าโอเคก็ ก็คุยกันแล้วก็แบบว่าคอย support ดูแลกันอะไรอย่างเงี้ยก็โอเค
อ่า อย่าง status นี้เรียกขออนุญาตถามเรียกแฟนได้ไหมคะพี่พันธุ์
ก็เรียกว่าแบบว่าคนคุยกันแล้วกันเอ้
เอ
เออ
ย
คนคุย
อ
มันดารา
ยังจัดใหญ่ขนาดนี้
ใช่
มาก
นะคะ
คนคุยไว้ก่อน
เออเออ
ถึงแม้เราจะสี่สิบแล้วเราก็เป็นคนคุยได้ไม่เป็นไร
เออ คุยมานานหรือยังคะคนนี้คุยมานานหรือยัง
<laughs> ก็ไม่ได้นานมาก
อืม
หลักวันเอ้ยไม่ใช่หลัก
หลายวัน
หลังวัน
หลายวัน
เดือน
หลายเดือน
สามสี่วัน
หลายปีไม่ใช่
คือวันวาเลนไทน์ได้เลยเหรอเริ่มต้น ไม่ใช่คือนานระยะเวลามันนานแค่ไหน
ไม่ได้นานมากหรอกค่ะไม่ได้นานมาก
อืมแสดงว่าตอนนี้เรากำลังแบบค่อยๆที่จะเริ่มศึกษาแต่ละคน
ถ้าถ้าแบบเข้ามาแบบดีๆมันก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้แบบว่า
เอ้ยแต่ละคน เออ อืม
คบใครหลายๆคนแบบว่าแบบคุยเยอะ
อืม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 
เยอะเออ
อะไรแบบเนี้ยเออ
พอมันมี moment อย่างนี้มัน fulfill เราไหมคะพี่พันธุ์คะ
ก็โอเคอะค่ะมันก็เหมือนกับว่ามันก็ทำให้แบบว่าเราก็รู้สึกว่าโอเคนะก็แบบเป็นสีสันเออนิดนึงอะไรอย่างงี้
สีสัน
แต่
อืม
คนนี้เขาถูกใจยังไงคะแบบว่าทำไมเราถึงแบบว่า
เขาเข้าใจ
อย่าจี้เก่งไหมแม่
ยอมเปิดใจ ยอมเปิดใจที่แบบว่าเออจะ
ก็ไม่
เจอพี่
ศึกษา
หรอก
เออ
เขาอะไรอย่าง
พันธุ์นานไงไม่
ก็
เงี้ย
เจอนาน
เออก็เหมือนกับว่า เข้าใจเราแล้วก็เข้ากับครอบครัวเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละ
แสดงว่าเขาก็ตรงโจทย์ดี
ใช่ก็ต้องดูกันต่อไปอยู่ดีแหละเพราะว่ามันก็เพิ่งเริ่มเริ่มเองอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าจะต่อไปมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเราใช้เวลาพอสมควร
เออ อืม และ ถ้าใช้คำว่าแฟนนี่คิดว่าจะต้องประมาณเป็นปีเลยไหมครับ
ตอนนี้เหรอคะก็เอาไว้ก่อน
ไปรู้จักกันได้ไงอะพี่หวาน
<laughs>
ค่ะ
ไปรู้จักกันได้ไง
ก็รู้จักกับเพื่อนของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
แสดงว่ารุ่นเดียวกัน
ไม่ไม่อ่ะประมาณนั้นค่ะใช่
เพื่อนแนะนำ
วันนี้มาได้ไหมคะ
ไม่
เออ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
อ่า ขอบคุณค่ะ